สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ วันนี้วันที่ ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะเมื่อนี้นะคะแม่หมูกับบ่าวเฒ่าก็ได้เดินทางมาหาพ่อช่างคมนะคะ จะพามาติดตามรับชมแนวทางตัวเลขงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะแนวทางของพ่อสร้างกระลุดนะคะผู้ชม แนวทางมีงวดเขางวดหลุดนะคะเอางวดนี้เราก็มาติดตามกันใหม่เนาะค่ะว่าพ่อสังคมจะได้แนวทางให้ตัวใดนะคะ เพื่อมักเพื่อชอบน้ำกัน งวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ
แห้งพอสั่ง
ครับอยู่นี่
พอสั่งยัง
พ่อ
สวัสดีค่ะพ่อ
ผีพอสั่งยัง
อยู่นี่พ่อปล่อยๆ
สัง
พี่ยังผียังผีพอสั่งอ่า อ่า
เย็นวะ
อ่าเย็นบาดนี่
ค่ะ <laughs> สวัสดี
ครับสวัสดี
อ่าหวัด
ค่ะ
ครับผม
ดีพอสั่งหวัดดี
ครับผม
มาจากทางสว่างฝนตกบักยางแห้ง
ครับ
อ่ามาทางนี้
มาเขตอุดรบ่ตก
อ่ะเรื่องโมหันพัดลมไปทางพอสั่งนะมันจะเสียงจวดรถบ่ต้องรีรอ
เพราะว่า เดี๋ยวหัวหน้าสิมาเพิ่นสิกินข้าวนี้
อ่า
อ๋อค่ะ <laughs> พักกินข้าวเป็นบ่พ่อ
เออ
ครับผม
วันที่แล้วบ่เขานะพอสั่งเนาะ
ครับ
บ่เขาเด้อพี่น้องเด้อบ่เขาก็คือบ่เขา
ครับผมหลุดเบิดทั้ง
นะครับ อ่า
เลขสร้างทั้งเลขอัน หมู่
เพิ่นให้มาไป
มาแล้วครับผม
อ่าได้มาจะลงให้ เอฟ ซี น้ำเลยพี่น้อง
ครับผม
นะครับเพื่อนช่างคมลงให้น้ำเลย พอสร้างเพิ่นก็คำนวณไว้รอแล้ว มื้อเช้าเข้าไปทางไอ้สว่างอำเภอสว่างอู้ยฝนตกพอสร้าง เพราะว่าพอสร้างเพิ่นว่าให้มาเที่ยงเด้อเพิ่นว่าช่วงพักอืมพี่น้อง
ครับผม
มาช่วงพัก นะเพราะว่าช่วงงานเพิ่นก็ทำงานนะครับท่านผู้ชม
เพราะว่าบ่ได้เหมาเอง
เออ
ผมบ่ได้เหมาเองก็ต้อง
อ่า
พอเกรงใจเพิ่น
มามาเป็นมาเป็นลูกมือเพิ่น
ครับผม
อ่า
เกรงใจเพิ่นนะ
แม่นครับผมอืม เวลางานก็ต้องทำงาน
อู้มีฝันนำบ่พ่อ
ครับผม
อืม
เอานะครับท่านผู้ชมอ่า สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเอาพอสร้าง
ครับผม
บอก เอฟ ซี ในบาทเนี่ย
วิ่งสามกับสี่
ครับ
ผมเน้นไปที่สี่
เด่นที่สี่
ครับผม
ครับ
ไอ้ที่ผมขีดสามเก้านี่คือมันตรงกันกับเลขสามตัว
อ่าชุดสามตัว
ครับผม
ครับ
ชุดจับจองลอตเตอรี่คือสามเก้านี่แหละครับ
สามเก้า
ครับผม
อ่า คือเลขเด่นเลขวิ่งสามกับสี่ได้อพี่น้องเด้อ
ครับผม
นะครับสามกับสี่ นะครับสามแปดสามเก้าสามเจ็ด
ครับผม
คือพอสามเจ็ดสามแปดสามเก้าพอสร้างสลับกันเนี่ยเนาะ
สลับกันเนี่ย
อ่าหลักสี่พอสร้าง
ครับผม สี่แปดเอ้ยสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้า
อ่าตาสลับกันเนี่ย
ครับผม
บ่งงดอกพี่น้อง
อ่า
นะครับกับสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้านะครับ
ครับผม
หลักสามกับสามเจ็ดสามแปดสามเก้า
ครับผม
เน้นที่หลักสี่
ครับ
โอ้
แต่ว่าจับจองลอตเตอรี่คือหกสามเก้า
หกสามเก้า
ครับผมชอบไปที่สามเก้า
อ่าเอาคือประเด็นสามพอสั่ง
ไอ้
เออ
มักตัวนี้หลายกว่าสี่เก้านะ
โอ้แต่ว่าตามสูตรนี่เด่นสี่
ครับผม
แต่ว่าพันมัก
มักสามเก้า
พันมักสามเก้า
ครับผม
อ่าหกสามเก้าศูนย์สี่เก้าเนาะ
ครับผม
เอา ฝันนี่ฝันว่าจังได
ไอ้มีผู้ยิ่งมาเขียนให้ไหมครับผม
จังไดอันนี้ของพระสั่ง
ผู้ยิ่งมาเขียนให้
เออ
นี่เอาไปซื้อในเด้อสองหา
ผู้ยิ่งมาฝันผู้ยิ่งมาเขียนให้
ครับ
ว่าไปซื้อฮะไปหาไว้ในเด้อสองซื้อไว้ในเด้อสองหานี่
ครับไปหาไว้ในเด้อสองหา
โอ้
ไอ้เขียนใส่กระดาษดีให้ผมนี่แหละ
เออ งวดนี่คือจันทร์คือได้ฝันแต่ตองวดแต่ละภาษา
ต่องวดเลย
อ่า
เลขออกแล้วก็ฝันต่อ
วันนี้พี่น้องมื้อนี้วันที่ห้าพี่น้องห้ากรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับที่จริงนะพอสร้างคมเพิ่นก็ลงให้ได้ตั้งต่อตองวดเลยพี่น้องนะครับแต่ว่ามื้อนี้ เพิ่งจะได้มาหาพอสร้างเพิ่นมื้อนี้นะครับอ่าก็ถือว่า ให้ตองวดบ่ต้องหาโดนเนาะพอสร้างเนาะ
ครับผม
อ่า เอาพี่น้องนะครับเลขฝันกับสองหาผู้ใดมักตัวเดียวแคนๆสองห้า ผู้ยิ่ง
ครับ
มาบอก
มาบอก
ให้ไปหาซื้อตัวนี้
ครับ
อ่า นะครับเลขเด่นเลขวิ่งพอสร้างท่านผู้ชมสามกับสี่เด่นที่สี่ นะครับ <coughs> สามแปดสามเก้าสามเจ็ด นะครับแต่ว่าพอสร้างเพิ่นมักคือสามเก้า
ครับผม
หลักสี่สี่แปดสี่เจ็ดสี่เก้า
ครับ
เด่นหลักสี่นะครับเน้นคือสี่เก้า
ครับ
แต่ว่าพอสร้างเราชอบส่วนตัวคือสามเก้าแต่ว่าตามสูตรนี้เด่นสี่
ครับ
อ่าหาลอตเตอรี่ก็คือหกสามเก้า
ครับ
อ่าศูนย์สี่เก้านี่เด้
ตัวเป็ดตัวร่อง
เป็นตัวรอง
ครับ
อืมมักคักคือสามเก้า
ครับ
เอาแต่ว่าขันบเด่นสามเนาะ
บอครับ
สูตรมันเด่นสี่
มาเรียนซี
อืมสูตรมันเด่นสี่เออ อืม เอาอันนี้เฮียหลังนี้เป็นเฮียไหนที่เป็นเฮ็ดนี่บ่ตาสั่ง
บอครับคนเศร้าครับ
อ๋อมันเซา อืมอืม เอาเพื่อนช่างคมพี่น้องเดี๋ยวให้พ่อสร้างมันเขียนให้นะครับ มาแล้วก็เขียนให้เลยท่านผู้ชมนะครับ เพิ่นมีมือหยุดบ่พอสร้างหรือเฮ็ดซุมื้อ
ไอ้ เพิ่นว่าสิหยุดวันที่สิบฮอดวันฮอดวันอาทิตย์พุ่นตัว
อ๋อช่วงโอ้หยุดเป็นอาทิตย์
ครับผม
ช่วงเข้าพรรษา
ครับ
ฮะพอดีช่วงนั้นก็จะมีโอกาสเนาะพอสร้างเนาะ
ครับผมอยู่บ้านนั่นแหละครับบัด
อ่าอ่าอยู่บ้านช่วงเข้าพรรษาพี่น้อง
ครับผม
อืมเพื่อนช่างคมอืมคือบทตรงเนาะให้เจ็ดมาตัวเดียวอ่าเจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์อ้าวอ่าอันนี้เพื่อนช่างคมได้อพี่น้องเด้อเลขวิ่งเพื่อนช่างคมกับเขามาสามสี่งวดเพึ่งหลุด
ครับผม
อ่าหลุดก็หลุดพร้อมกันเลยเนาะประสังเนาะ
หลุดก็หลุดไปน้ำกันนั่น
อ่างวดที่แล้วเพิ่นให้สามอ่า
บุงสิได้ในซุมือข่อย
อืมเอา
สิได้ใส่
เอาผู้เพิ่นฝันแม่นเพิ่นบ่ฝันบ่งวดนี่
บ่
โอ้น่ะพี่น้องผู้
ถามแล้ว
ผู้เพิ่นเฮ็ดงานนำกันผู้น่ะเพิ่นฝันแม่นอยู่เด้อท่านผู้ชมเนี่ย
เออ
บ่เลยครับ
บ่ฝันบ่ครับ
บ่
งวดเดียวนะ
ปัดแต่
ฝันถึงงวดเดียวนั่นล่ะติ
ครับ
อืม
เออ
แปดแปดเนาะซื้อเด้อซั่นโอ้ยผมก็ไปซื้อรถก็ถึงรถเนาะ
งวดนั้นตัวใดก็ฝันได้ตัวใดก็
แปดแปด
แปดแปดงวดที่มันออกสามแปดแปดน่ะ
ครับ
ฝันว่ามาบอกซื้อเอาเด้อแปดแปดเด้
ครับมีผมเหรอถือผู้เดียวค้นบ้านยาง
โอ เออ
พระเจ้าว่าโอ้ก็บ่บอกนะซั่น
อ่าแต่ว่าท่านฝันบ่เด้อ
แต่เดี๋ยวนี้บ่มีมาเลย
อ่า
บ่เข้าหูเลยครับ
อ่า
อันนี้วิ่งเจ็ดเม็ดเดียวเพิ่นให้เจ็ดสิบเอ็ด
เอา อ่าวิ่งเจ็ดเม็ดเดียว
ครับเจ็ดศูนย์เป็นตัวรอง
เน้นเม็ดเดียวคือเจ็ดหนึ่ง
ครับผม
อ่าเล็กวิ่งเพื่อนช่างคมวิ่งเจ็ดได้พี่น้องเด้อ
แปดเพิ่นเนาะ
ครับผม
นะครับเจ็ดหนึ่ง
ซื้อข่อยเนาะ
ก็สร้างสมมือ
แล้วก็เจ็ดศูนย์ตัวร่อง
มึงนี่บ่เคย
ครับผม
อ่า
ฝันเที่ยเนาะ
นะครับ
ตื่นมาเช้าก็ซื้อเลย
อืม เอานะครับเพื่อนช่างคมได้อพี่น้องเด้ออันนี้ก็ช่างคม
ครับผม
เอาเลขฝันบ่มักบอกคือบ่ได้เน้นให้เพิ่นสองหาเนี่ย
ครับ บ่ค่อยมักปานใดแหมครับผม
อืมเอาคือฝันผู้ยิ่ง
ครับ ผู้หญิงครับมาเขียนให้
มาเขียนให้
ครับ
บ่เน้นบ่สองหาเนี่ย
บ่ครับเอา
บ่มัก
บ่บ่มักซ้ำเอาไว้จั่งซั้นล่ะ
อืม
เอาไว้ เอฟ ซีเพิ่นค่า
อืม
เอฟ ซี เพิ่นมัก
หาผู้ใดมักเลขฝัน
ครับ
สองหาตัวเดียว
ครับผม
เออ
สิเน้นหลายตัวหลายเพิ่นสิอันนี้
อ่า
ผู้หญิงก็สี่สองห้า
อืม
อืมผู้หญิงกับซีซีสองหาเนาะแม่เออแฟนแม่แฟนพอสั่ง
ผู้หญิงบอกได้ก็สี่ตัว
เอาผู้หญิงบอกกับซี
ผู้หญิงมีน้ำสี่ไหม
นะนะ เออน้ำซี
ครับเพิ่นก็มาเขียนให้ใส่กระดาษจั่งซี้ล่ะ
นะผู้เพิ่น พี่น้องหาได้มาหาหาเพิ่นฝันแม่นหาได้บอกเด้อพี่น้องคันเพิ่นฝันแล้วแม่นเขาของเพิ่นโลดที่น่ะเออโอ้ได้แต่งวดแปดแปดงวดเดียวที่ครับ
อืม
งวดเดียว
โอ้เออให้โชคก็ให้งวดเดียวเนาะผู้ให้ก็ได้
งวดเดียว ครับ
เออ
เกิดมาบ่เคยซื้อก็ได้ซื้อเด้
เออ โอ
ถือ้ซ้ำเนาะ
ตึกซ้ำ
เขาว่ามีบ้านถือเรียกเลยว้า
อ่า
แปดแปด
เออ
เฮ็ดงานนำกันเราก็
โอ
บอกนี่บอกโอ้ยบ่มักบ่มัก
้ เพิ่นมาอยู่โอ้ยเพิ่นเออเอานะครับท่านผู้ชม
ครับผม
อ่าจังรอหาเพิ่นฝันพี่น้องนะครับ
ครับ
อันนี้พอสร้างได้พี่น้องได้อพ่อช่างคมนะครับ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับเป็นแนวทางได้พี่น้องเด้อถ้ามักถ้าชอบถูกใจตรงใจ จังไปหาหยิบจับลอตเตอรี่บ่มักบ่ชอบคือบ่าวเฒ่าว่าเบิ่งเฮาเบิ่งไว้ซื่อๆนี่แหละเบิ่งซื่อๆนะครับ
ครับผม
ถูกใจจังไปหยิบลอตเตอรี่นะครับ
ครับ
พอสร้างไก่มาเลขเด่นเลขวิ่ง สาม กับ สี่ เด่นที่ สี่ นะครับสามแปด
ครับผม
สามเก้า สามเจ็ด มักส่วนโตชอบคือ สามเก้าพอสร้างเพิ่นว่า สี่แปด สี่เจ็ด สี่เก้านะครับหลักสี่เน้นสี่เก้า นับสามตัว หกสามเก้า ศูนย์สี่เก้า นับเลขฝันคือบ่มักนอพอสร้างว่า
อืม
ผู้ยิ่งมาบอกว่าไปหาซื้อไว้แน่หาไว้แน่สองหานับตัวเดียวถ้าเน้นคือหกสามเก้าได้อพี่น้องเด้อสามตัวไปหาลอตเตอรี่ไว้เผื่อมาเลขท้ายสามตัวหรือรางวัลใหญ่นะเพื่อนช่างคมให้มาวิ่งเจ็ดตัวเดียวเน้นเจ็ดหนึ่งนับเจ็ดศูนย์ตัวร่องนะครับ
ครับผม ตัวเดียว ครับผม
เอานะบ่าวเฒ่าขอบคุณพอสร้าง
ครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะพ่อสร้าง
นะครับผม
ครับผม
ขอบคุณพอสร้างนะครับ
ค่ะ
ครับผม
ขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านนะครับผมอ่าเอ่อให้โชคให้มาเนาะพอสร้างเนาะ
ครับผม
อ่าเอาว่ากันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อนะครับสวัสดีครับ
ให้โชคให้มานำกันเนาะค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ